เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาสร้างเสียงเมโลดี้ที่เป็นเสียง synth ตัวที่2นะครับ ผมจะใส่ อีกเมโลดี้หนึ่งในท่อนฮุกนะครับ เพื่อให้มันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้น เราจะใช้เซรั่มเหมือนเดิมนะครับ Search Serum จากนั้นลากมันมาที่ว่างนะฮะ โอเค ครั้งที่แล้วเราฝึกใช้ preset ใช่ไหมแล้วก็มา adapt คราวนี้เราจะลองมาสร้างเสียงจริงๆกันบ้าง อาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ผมคิดว่าถ้าเข้าใจเนี่ย เราจะ create เสียงนั้นออกมาได้จริงๆ เสียงที่ได้ตอนนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่น เห็น oscillator A กับ B ไหมฮะ คือเราสามารถเลือก ว่าจะใช้ A หรือ B หรือผสมกันได้ ผมจะลองคร่าวๆให้เห็นภาพนะครับ ไปที่ ซินตัวไหนก็ได้ เห็นไหม เห็นไหม โทนจะเปลี่ยนไป สมมุติว่าผมมาที่ ดิจิตอลหรือ Vowel User Spectral Analog เนี่ย มีให้เลือกเลย ไปที่ ดิจิตอลแล้วกัน เยอะมากๆเลย ตัวนี้ พอเข้าท่าตัวนี้ สมมุติว่าได้เสียงนี้มา ตรง Unison อันนี้หมายความว่าถ้าเรายิ่ง ใช้เยอะเท่าไหร่เนี่ย โน้ตมันก็จะยิ่งดู space ทางกัน เห็นไหม ผมกดโน้ตตัวเดียวแล้วกัน ตอนแรกเป็นแบบนี้ ดูตรงนี้ อันนี้มี2เสียง อันนี้มี3 ก็เยอะมากๆนะครับ ประมาณ เยอะเลยล่ะ เลือกสมมุติเอาสัก5แล้วกันนะครับ โอเค เราสามารถเลือก detune ตรงนี้ได้ เห็นไหม ยิ่ง detune เยอะ โน้ตมันก็จะยิ่งเพี้ยนเยอะ ผมกะประมาณนี้ แล้วก็ blend สามารถ blend โน้ตตรงกลางกับ ตัวที่ทางออกเนี่ยได้ ถ้ามาซ้ายสุดมันก็จะ ตรงกลางเยอะหน่อย ถ้าขวาสุดก็ตรงกลาง drop ลงไป ในที่นี้ผมต้องการให้เสียงมันออกข้างนะครับ ตรงกลางหายไปเลย เฟดก็เป็นตัว เลื่อน ของการเริ่มนะครับ ก็ลองปรับดู ในที่นี้มีผลนิดหน่อย โอเค ยังไม่ต้องสนใจอะไรเราคร่าวๆ ตรงนี้เราสามารถเลือก Warp Mode ตรงนี้ได้ มันคลิกหนึ่งทีจะมีให้เลือกเยอะแยะนะฮะ เสียงมันจะให้ character ที่ต่างกันออกไป เช่น เห็นไหม มีให้เลือกเยอะแยะเลย จะมีผลกับคลื่นที่เราได้ทำการเลือกมาด้วย จากนั้นตรงนี้เป็นการปรับ จะมีผลกับคลื่นที่เราเลือกมาเช่นเดียวกัน เริ่มดูฟังดูแสบหูแล้ว อ๋อ ตรงนี้มันต้องควบคุมผ่านฟอร์ม B ผมจะเปิด Oscillator B ขึ้นมาควบคู่กันไปด้วย ลดเสียงนิดนึง จากนั้นไปที่ ดิจิตอลเหมือนเดิมนะฮะ เราจะอยู่ที่โหมดดิจิตอล อะไรเดียผสมกับ โอ้ เสียง เละเหมือนกันเนี่ย อันนี้พอเข้าท่า จากนั้นเลือก Unison 6 โน้ตแล้วกัน ผมจะแพนมันออกนิดนึงนะครับ แพนมันออก เพราะว่าอยากให้มันไปทางขวาด้วย ตอนนี้ Oscillator B เนี่ยอยู่ทางขวาแล้ว แล้วก็ down level มันลงมา จากนั้นหา เปลี่ยนรูปคลื่นนี้เพื่อเสียงที่เปลี่ยนไปเอาตามต้องการนะครับ กะประมาณนี้แล้วกัน ผมจะ detune มันลงมานิดนึง รู้สึกว่าเสียงมันไป กระจายเกินไป เห็นไหม ก็ได้ sound ที่ต้องการแล้ว แต่ยังไม่เสร็จ ควบคุมผ่านฟิลเตอร์ได้อีกตรงนี้ ปึ๊บ โอ้ เสียงทึบไปเลยเห็นไหม เสียงแบบที่เคยแผดๆแตกๆโหดๆเนี่ยออกไปเลย ตรงนี้มาถึง Attack Decay Sustain Release ADSR พอผมตั้ง Attack ที่ มี millisecond ที่ดึงออกไปเนี่ย พอผมกดปุ๊บเสียงมันจะค่อยๆมา จากนั้นตั้ง decay เร็วนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าอยากให้มันสั้นๆ ตรงนี้ Sustain ก็คือเลเวลความดัง ผมต้องการให้มันดูฟังดูวูบๆ เพิ่ม release ให้มันดู smooth ขึ้นนะครับ โอเค จากนั้นจะมาเปิดฟิลเตอร์ตรงนี้นะฮะ ฟิลเตอร์นี้ AB เนี่ย เราเลือกได้ว่าจะให้ A กับ B เนี่ยโดนฟิลเตอร์ไหม ในที่นี้ผมเลือกให้มันโดนนะครับ แต่ว่าผมจะควบคุมฟิลเตอร์เนี่ยผ่าน LFO synth ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึง แต่ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย ก็จะทำงานต่อได้ยาว ในคลิปนี้เนี่ย แถมไปเลย อยากให้ทุกคนได้รู้กันนะฮะ ผมควบคุม cut off ตรงนี้ผ่าน low frequency oscillator หรือ LFO เห็นไหม จังหวะ 1:16 เนี่ยไปควบคุม cut off filter จากนั้นลองเพิ่ม resonance มันขึ้นนะครับ เพิ่ม drive มันขึ้นด้วยก็ได้ drive ก็คือความแตกให้มันดูมีความโหดมากยิ่งขึ้น แต่มันก็จะดังขึ้นด้วยนะครับ ระวัง ให้มันอ้วนนิดนึง fat ก็คือ มันจะดู อ้วนนิดนึงนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วเราไปที่หน้า เอฟเฟกต์ แล้วกันนะครับ เปิด ลองใช้ดู เอฟเฟกต์ตามต้องการนะครับ Delay ผมต้องการให้ฝั่งซ้ายเป็น1:16เป็นปิงปองก็ได้ปิงปองมันจะเด้งซ้ายขวา Compress เล็กน้อยนะครับไม่ค่อยได้ปรับอะไรมากเพราะว่า ค่อนข้างที่จะเกือบพอดีอยู่แล้ว Reverb ปรับไปบ้างนะฮะ ผมได้ปรับเอฟเฟกต์ของ Serum Synth เมื่อกี้ไปแล้วเดี๋ยวจะลองใส่ Auto Filter อีกหนึ่งตัวเพื่อสร้าง character ให้กับ synth โดยรวม ไปดูที่ท่อนฮุกกัน ผมอยากได้เสียงที่มันดูดราม่าดราม่านิดนึง ก็ต้อง เสียงสูงๆหน่อยดีกว่า เพราะว่าท่อนฮุกเนี่ย ผมจะมองมันว่ามันยังต่ำไปนิดนึงในกรณีของเชิงเมโลดี้ แล้วก็ย่านความถี่นะฮะก็ต้องการเสียงสูงๆไปช่วยเพิ่มสีสันให้กับเพลง พอได้อยู่
ที่ไม่เคยเลือนลา
ตรงนี้เกินไปนิดนึงนะครับ เสียงมันจะเป็น โน้ตแบบเนี้ย วนไปซ้ำๆ
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายังเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
อ๋อโอเคก็ไม่เลวนะครับ ตอนนี้ก็เอาแบบนี้ก่อน แล้วก็จะ Copy มันไปไว้ที่ Hook แล้วก็ท่อนหลังๆนะฮะ
คิดถึงเขาบางทีอาจจะต้องเหนื่อยล้าให้เธอต้องลืมมันไปแล้วเริ่มใหม่นะ
ซ่อนเธอไว้ใน
อดีตก็คืออดีตอย่าไปคิดถึงมันอีกปล่อยว่างและทิ้งมันไปบอยบินโดยกลางปีก
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ